สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ พี่น้อง มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะคะ เด่นมานะคะ หลุดไปในรอบ พิเศษนะคะ หลุดไปรอบพิเศษนะคะ มารอบ VIP ไม่รอบมารอบปกตินะคะ ขออภัยนะคะ มา77ตรงๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋ามารอบเดียวจริงๆนะคะ รอบเดียวรอบเดียวจริงๆนะคะ ก็ตัวชอบด้วยนะคะ77เนาะ สำหรับพี่น้องที่ตามสูตรเม็ดเดียวก็สายวิ่งสายรูดน่าจะโอเคนะคะ มารอบปกตินะคะ พี่น้องจ๋าส่วนรอบพิเศษกับรอบ VIP นะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ รอบ VIP วิ่งศูนย์มานะคะ วิ่งศูนย์มานะคะ แต่ผลงานวันนี้ก็สายวิ่งสายรูด น่าจะพอไปต่อได้นะคะ พี่น้องจ๋า รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะคะ มารอบเดียวจริงๆนะคะลุ้นใจแทบขาดนะคะ ถ้าเข้าแล้วก็คือหยุดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าเข้าแล้วก็คือหยุดเนาะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะ แต่บางวันก็มาเด้งเด้งเด้งเลยนะคะ พี่น้อง ไปตามต่อนะคะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ไปตามกันเลยจ้า วันที่2นะคะ ไปตามต่อกันนะคะ เดือน4นะคะ ปี64นะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขตามกำลังรายวันนะคะ อาจมีเข้าและมีหลุดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ฮานอยนะคะ แนวทางฮานอย3นอยนะคะ ชมกันได้ทุกวันนะคะ แต่ไม่ต้องตามทุกวันนะคะ เพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงนะคะ พี่น้องจ๋า สูตร1เม็ดเดียวนะคะ สายรูดนะคะ พี่น้องจ๋าเม็ดเดียวสายรูดนะคะ พี่น้องเจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ ก็ขอขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรชาแนลเนาะ บางวันก็เจาะเข้าเด้งเด้งเลยนะคะ บางวันก็อาจจะหลุดนะคะ บางวันก็ เหมือนของวันที่1เนาะก็มีเข้า1ชุดนะคะ สำหรับชุดเด่นของสูตร1เม็ดเดียวนะคะ เด่น6นะคะ วิ่งรูดได้เลยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสูตร1เม็ดเดียวก็รูดเลยนะคะ วิ่ง3นะคะ เรามารูด6กันนะคะ60 61 62 63 64 65 66 67 68 และ 69 นะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ เป็นสูตรคำนวณตามกำลังรายวันนะคะ ให้เด่น 6 นะคะ วิ่ง 3 นะคะ ถ้าพี่น้องเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะคะ เพียรชอบ 60 นะคะ 63 นะคะ 65 ดีไม่ดีจะมาเบิ้ล 66 นะคะ พี่น้องจ๋า 67 และ 69 นะคะ 1 2 3 4 5 6 6 คู่นะคะ พี่น้องจ๋า รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ คลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ แคปไว้จดไว้นะคะ ป้องกันการลืมเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ